ไม่ว่าจะเป็นการไปสักการะพระเขี้ยวแก้ว หรือพระบรมสารีริกธาตุที่วัดเขาตะเกียบ
และการชมหัตถกรรมฝีมือชาวบ้านที่ศูนย์หัตถกรรมบ้านเขาเต่า
และสุดท้ายนะคะ เราจะพาไปชมวิถีชีวิตช้างและดื่มด่ำกับธรรมชาติที่หมู่บ้านช้างนะคะ
และสถานที่แรกที่เราไปกันนะครับก็คือวัดเขาตะเกียบ หลังจากที่เราลงจากรถมาเนี่ยจุดแรกที่เราเห็นเลยก็คือจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเขาจะไม่รับเป็นเงินนะครับ เขาจะรับตามกำลังศรัทธา หลังจากที่เราได้ดอกไม้แล้วนะครับ เราก็สามารถขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ด้านบนได้ ซึ่งข้างในครับบอกเลยว่าสวยมาก หลังจากที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนเรียบร้อยแล้ว เมื่อเดินลงมาเราจะพบกับวิหารจีนที่มีสถาปัตยกรรมงดงามและโดดเด่นครับ จุดแรกที่สะดุดตาเลยก็คือพระสังกัจจาย หรือที่หลายท่านรู้จักกันในนามพระอ้วนองค์สีทองอารามครับ ท่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและโชคลาภ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของท่านช่วยสร้างพลังบวกให้กับผู้คนที่มากราบไหว้เป็นอย่างดีเลยครับ ถัดมากับองค์พระแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาปราณี ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบและร่มเย็นครับ และที่ไม่ควรพลาดเลยคือพระแม่กวนอิมปางพันเนตรพันกรหรือปางพันมือครับ ซึ่งถือเป็นปางที่แสดงถึงการสอดส่องดูแลและประทานความช่วยเหลือแก่มนุษย์โลกได้อย่างทั่วถึง ความอลังการขององค์พระทำให้เราสัมผัสได้ถึงความศรัทธาที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน หากใครได้มีโอกาสแวะมาแถวนี้ อย่าลืมแวะมาชมความสวยงาม และรับสิริมงคลจากศาลเจ้าแห่งนี้กันนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์หัตถกรรมบ้านเขาเต่ากันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ผมเป็นคนอธิบายข้อมูลเองก็คงจะไม่ถูกต้องแล้วก็ครอบคลุมมากพอที่จะให้คุณพี่วิทยากรอธิบายในวันนี้นะครับ รบกวนคุณวิทยากรช่วยแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหม
ชื่อนางสาวธรดาพายชมพูนะคะ ก็เป็นผู้จัดการศูนย์ที่นี่นะคะ ค่ะ
ครับศูนย์หัตถกรรมบ้านเขาเต่าเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2506 ด้วยพระเมตตาของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวงที่เสด็จมาด้วยพระองค์ทั้งสองพระองค์ แล้วมาเห็นความยากจนของชาวบ้านในชุมชนเขาเต่า คือช่วงมรสุมอะคือช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนกุมภาของทุกปีจะเป็นช่วงที่คลื่นใหญ่ลมแรง แล้วชาวประมงเนี่ย ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชนเนี่ยก็ไม่สามารถออกเรือหาปลาได้องค์ท่านก็มีแนวคิดว่าน่าจะมีอาชีพเสริมให้กับแม่บ้านในชุมชนในการเลี้ยงครอบครัวในช่วงมรสุม ก็เลยจัดโครงการเรื่องของการทอผ้านี้ขึ้นมา โดยที่เอาครูจากราชบุรีมาสอน สมัยนั้นมีการเรียนการสอนที่ใต้ถุนวัดเขาเต่า แต่ปีพ.ศ. 2508 คุณครูประสิทธิ์และนางเจียมจิตยอดย้อย ซึ่งเป็นเจ้าของที่ผืนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะ ได้ทูลเกล้าถวายให้กับพ่อหลวงร.9 พระองค์ท่านก็สร้างอาคารนี้ขึ้นมา อาคารนี้ก็เป็นอาคารเดิมที่พ่อหลวงท่านสร้างไว้ให้ แล้วก็นำนักเรียนทั้งหมดมาเรียนรู้เรื่องการทอผ้าที่นี่ค่ะ
แล้วศูนย์หัตถกรรมบ้านเขาเต่าเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่เหรอครับ
ก่อตั้งตั้งแต่ปี ถ้าตรงนี้จริงๆก็ปี 2509 แต่ว่าด้วยที่เราทำงานก็มีอุปสรรคมากมายในการทำ เพราะว่าเราไม่มีบรรพบุรุษในเรื่องของการทอผ้าเลย ทุกคนต้องมาเรียนรู้ทั้งหมด แต่ด้วยอุปสรรคของเรื่องของการตลาด เรื่องของการทำงาน เรื่องของรายได้ ก็ทำกันจนมาจนถึงปีพ.ศ. 2536 แล้วก็ปิดตัวลงไป 9 ปี มาฟื้นฟูครั้งที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2545 จุดเด่นของที่นี่เรื่องของผลิตภัณฑ์ คือเราจะมีเป็นทำเป็นผ้าขาวม้าที่เป็นฝ้าย 100% คือผ้าที่นี่จะเป็นผ้าฝ้าย 100% แล้วก็เราจะมีความเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ในเนื้อผ้านั้นๆ
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยมากๆนะครับที่มาให้ความรู้พวกเรา ครับพี่หน่อยมีอะไรอยากจะบอกเด็กรุ่นหลังๆเกี่ยวกับศูนย์หัตถกรรมบ้านเขาเต่าไหมครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆยุครุ่นใหม่ในการที่เติบโตมาอาจจะไม่เคยเห็นเรื่องของการทอผ้า ฉะนั้นที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่พยายามที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด โดยที่เราก็ทำแล้วก็เอาเรื่องของการทอผ้าเข้าเป็นวิชาส่งเสริมให้กับนักเรียนในชุมชนด้วย ฉะนั้นเราก็จะให้นักเรียนหรือเป็นนักศึกษาเนี่ยค่ะ ได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้ แล้วก็ได้มาศึกษาข้อมูลตรงนี้ว่า งานหัตถกรรมที่เป็นโครงการพระราชดำริแรกเริ่มเนี่ยมันมีคุณค่าแล้วก็ผ้าไทยก็ไม่ได้เชยอย่างที่คิด เราสามารถดีไซน์หรือทำเป็นงาน DIY ได้ด้วย ก็อยากจะปลูกฝังน้องๆ หรือจะฝากน้องๆว่า ผ้าไทยเนี่ยสามารถทำเป็นงาน DIY หรือเป็นเสื้อผ้าต่างๆได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ผมกับทีมงานต้องขอขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับขอบคุณครับ
มาถึงกันแล้วครับกับหมู่บ้านช้างหัวหิน เปลี่ยนโหมดจะไหว้พระกับงานศิลป์มาบ้าง มาทักทายน้องช้างที่อยู่ที่นี่กันครับ ที่นี่อยู่ใกล้ๆกับวัดอิติสุขโตเลยครับ กิจกรรมเพียบทั้งป้อนกล้วยถ่ายรูปขี่ช้าง หรือว่าดูน้องโชว์ความสามารถอะไรก็ได้นะครับ เห็นน้องตัวใหญ่แบบนี้เนี่ยแต่อ่อนโยนแล้วก็แสนรู้มากเลยล่ะครับ ดูหน้าน้องตัวนี้สิครับ ยิ้มเก่งไม่แพ้กับพระสังกัจจายที่เราเพิ่งไปไหว้กันมาเลย เห็นแล้วก็อดใจอ่อนไม่ได้ครับ ต้องซื้อตะกร้าผลไม้มาฝากสักหน่อย ใครที่มาเที่ยวหัวหินเนี่ยนอกจากมาไหว้พระแม่กวนอิมแล้ว ก็อย่าลืมมาแวะหาน้องช้างที่นี่นะครับ จะได้ทั้งสนุกแล้วก็ได้บุญไปพร้อมๆกันเลย เรียกได้ว่าทริปนี้ครบเลยครับ ทั้งอิ่มบุญสนุกกับน้องช้าง และยังได้ชมงานฝีมือสวยๆอีกด้วยสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Hello, my name is Ati. I'm come from student from สามร้อยยอดวิทยาคม School. How are you?
I'm good, thanks. How are you?
Okay, where you come from?
From Lithuania.
California?
Lithuania. It's a country in Europe.
Oh, okay. Why you travel in ประจวบคีรีขันธ์
Specifically here.